นะครับก็ได้รับเป็นที่ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พี่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาอัปเดตแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมของ TikTok นะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้แล้วก็อาจจะมีบาง ID นะทุกคนที่ไม่สามารถทำการเล่นได้นะทุกคนผมไม่รู้ว่าของผมบั๊กหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาพิสูจน์กันนะครับว่าเราจะสามารถถอนออกมาได้หรือเปล่านะทุกคนแล้วก็จะสามารถรับได้ไหมตัวนี้นะครับส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเผื่อใครที่อยากลองดูนะว่า เพื่อนๆนะครับสามารถรับได้ไหมตัวนี้เป็นกิจกรรมรับเงินฟรีนะครับ720 บาทนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับตัวนี้สำหรับผู้ใช้ใหม่เพื่อนๆจะได้รับเงินเพิ่มอีกให้ทุกคน50 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันตรงนี้นะครับเขาจะเขียนบอกว่ารับ25 บาทนะครับด้วยการเช็คอินในแต่ละวันนะครับเข้าร่วมข้อเสนอพิเศษสุดสัปดาห์นี้นะทุกคนเพื่อรับสูงสุด720 บาทนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้เขาเขียนบอกว่า แลกรับตอนนี้เพื่อนๆก็ทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะโอเคนะครับก็ทำการกดคลิกเข้าไปนะก็จะเจอแบบนี้นะทุกคนตอนนี้นะครับผมยังไม่ถึง 100% นะครับสำหรับใครที่คลิกมาใหม่ๆนะครับนี่จะเจอตรงนี้นะทุกคนให้เพื่อนๆทำการกดคลิกนะทุกคนเพื่อทำการแชร์นะตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับเพิ่มอีกเป็น 90% นะย้ำเป็น 90% นะหลังจากนั้นนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนมาดูวิธีการเล่นนะครับสำหรับขั้นตอนที่1นะทุกคนเชิญเพื่อนนะครับให้ถึง 100% นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเงิน720 บาทนะครับตัวแรกนะทุกคนก็คือเชิญเพื่อนสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับเพื่อนๆจะ ได้รับ แค่2คนเท่านั้นนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครนะครับทุกคน เป็นผู้ใช้ใหม่นะทุกคนไม่ใช่ผู้ใช้ใหม่ดิเป็นผู้ใช้เก่านะครับเพียงแค่เชิญแค่40คนเองนะครับหรือถ้าใครเป็นผู้ใช้ใหม่เชิญแค่2คนเท่านั้นนะครับก็สามารถรับเงินเพิ่มได้อีกนะมาดูกันนะทุกคนเห็นไหมทุกคนนี่เขาเขียนบอกว่าเพื่อนของคุณสมัครนะทุกคนและรับ50 บาทนะครับนี่เห็นไหมก็จะเจอแบบนี้มาดูขั้นตอนต่อมานะครับสำหรับใครที่ผูกบัญชีหรือเป็นผู้ ใช้ใหม่นะครับเช็คอินเสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อปลดล็อกคะแนนตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยได้ใช้นะเพราะผมเป็นผู้ใช้เก่านะครับสำหรับใครเป็นผู้ใช้ใหม่ก็ลองทำดูแล้วกันมันจะมีบาง ID นะทุกคนแล้วก็จะมีบางคนนะครับที่ไม่สามารถทำการรับได้จะเขียนบอกว่า เว็บไซต์ไม่พร้อมใช้งานอะไรประมาณนี้แหละนะทุกคนแล้วก็ไม่โผล่เหมือนผมนะครับผมไม่รู้ว่าของผมบั๊กหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะว่าบั๊กจริงหรือเปล่านะแล้วก็มันจะมีบางมือถือนะครับที่สามารถเล่นได้แล้วก็เป็นบางมือถือที่ เป็นเครื่องใหม่เลยแหละนะทุกคนแล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาแล้วไม่สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้ตัวนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะทุกคนว่าเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตัวนี้ผมก็ได้ทำภารกิจครบแล้วแหละนะทุกคนเดี๋ยวผมกดให้เพื่อนดูแล้วกันตัวนี้นะครับถ้าได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าช่วงประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจก wallet เพื่อนๆตรงนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกนะครับตัวนี้ ผมจะโอน wallet ให้ฟรีๆ1ท่านนะทุกคนผมอาจจะโอนไม่เยอะไม่เกิน10 บาทหรอกนะทุกคนสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกในคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาโอน wallet ให้เพื่อนรับกันฟรีๆแล้วก็จะแจกในคลิปอีกตัวนี้เพื่อนๆต้องดูเวลาแล้วก็ วิธีการรับด้วยว่าเป็นยังไงนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับคลิกที่ด้านขวามือบนสุดนะทุกคนนี่กดคลิกตรงนี้นะ หลังจากที่เราทำการกดเข้ามานะครับจะมีอยู่2แบบก็คือรางวัลแล้วก็ข้อเสนอตรงนี้จะไม่มีอะไรนะมาดูที่รางวัลกันดีกว่านะครับตรงนี้ให้เรานะครับทำการกดคลิกปลดล็อกเพื่อนๆลองเช็คดูว่าเพื่อนๆมีเหมือนผมหรือเปล่านะครับเงินสดมูลค่า720 บาทแลกรับก่อน 20 มกรานี้นะทุกคนเพื่อนๆก็ทำการกดคลิกปลดล็อกมาดูกันว่าเรารับได้หรือเปล่านะทุกคนโอเคนะครับเราก็รับเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูกันนะทุกคนว่าจะสามารถรับได้ไหมนะ โอเคนะครับก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน720 บาทเข้า บัญชีของ TikTok นะทุกคนนี่เห็นไหมบัญชีของ TikTok นะครับหลังจากนั้นนะทุกคน กดคลิกที่เมนูตรงนี้นะทุกคนเมนูการถอนด้านบนนะครับตรงรูปเงินตรงนี้เพื่อนๆก็ทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะหลังจากนั้นนะครับก็เราสามารถทำการถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ5 บาทแหละสำหรับใครที่ถอนครั้งแรกแต่ถ้าใครนะครับ มีเงินจำนวนมากนะครับขั้นต่ำก็จะเป็นอยู่ที่15 บาท50 บาท500 บาทแล้วก็ 2,500 บาทแบบนี้ก็ทำการกดคลิกที่ถอนแบบนี้เข้าไปได้เลยนะหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ทำการกดถอนเงินตอนนี้นะทุกคนนี่กดคลิกถอนเงินตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนในคลิปหน้า EP หน้านะทุกคนน่าจะเป็นช่วงค่ำแหละเดี๋ยวก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอ่างเอาว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับใครที่จะรับรอรับได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะทุกคนว่าถอนเข้า True Money Wallet ยังไงกดคลิกที่เพิ่มตรงนี้นะเห็นไหมกดคลิกที่เพิ่มตรงนี้นะหลังจากนั้นนะครับเราสามารถเพิ่มบัญชีธนาคารพร้อมเพย์แล้วก็เบอร์ True Money Wallet ได้เพื่อนๆก็ทำการกดคลิกถอนได้เลยตัวนี้สามารถถอนได้วันละ1ครั้งเท่านั้นเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเดี๋ยวจะมาแจกเพื่อนๆแล้วก็จะมาถอนดูด้วยว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะโอเคนะครับกิจกรรมก็จะประมาณนี้ส่วนลิงก์นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันสำหรับใครที่อยากเล่นเพิ่มเติมก็ลองไปเล่นดูได้นะทุกคน นี่จะประมาณนี้นะโอเคนะครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ